สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ด หมอบีเผยคำทำนายหลังเมษายากที่จะรับมือไหว วันที่ 8 เมษายน 65 หมอบีเผยในรายการเผือกร้อนตอนบ่าย ทางช่อง YouTube Deetukwan Channel ถึงคำทำนายเรื่องโรคระบาด ก่อนหน้านี้มีการทำนายไว้ตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ 6 ที่เกิดขึ้นในตอนนี้ว่าก็ตรงทุกวันนี้ยังเกิดแบบนั้นอยู่ ตามตำราบอกว่าจะพีคในช่วงมีนาเมษา พอเมษาแล้วจะค่อยๆเบาลง แต่ก็มีหมายเหตุด้วยนะ ถ้ามันไม่สร้างเรื่องให้แย่กว่าเดิม ถามว่าเมษาไปจนถึงปลายปีจะมีอะไรขึ้นมาอีกไหม หมอบีกล่าวว่าจะไม่พูดที่ไหนพูดตรงนี้เอาเรื่องเบาๆ ถ้าใครไปศึกษาจะรู้ว่าช่วงครึ่งปีแรก น้ำจะเยอะฝนตกเหมือนปรับเปลี่ยนฤดูกาลครึ่งปีหลังน้ำไม่มีเลยน้ำจะแห้ง ถ้าช่วงนี้เราบริหารจัดการน้ำดีช่วงครึ่งปีหลังจะรอด แต่ถ้าประมาทแล้งชัวร์เรื่องกลางๆคือเรื่องโรคภัย ถ้าไม่พูดเรื่องคำทำนายอะไรเทรนด์ปกติจะรู้ช่วงเมษาพฤษภาจะเริ่มดีขึ้นเข้าหน้าร้อนด้วยจะเริ่มดีขึ้น ถ้าทุกคนช่วยกันไม่ใช่สงกรานต์เต็มที่ลุยกันให้เต็มที่ฟังเลยนะ อย่างเราเราอาจจะไม่มีปัญหาเยอะ แต่คนไม่มีกินจริงๆ คือปัญหาที่ใหญ่ที่สุด คือเรื่องที่ 3 เรื่องที่รุนแรงมากของปีนี้คือความอดอยาก อันนี้ต้องบอกเลยเรื่องใหญ่มากนะ ไม่ใช่ใหญ่แค่ประเทศใหญ่ทั้งโลก แต่ประเทศไทยได้รับผลกระทบรุนแรงมากๆแน่นอน ถ้าเราไม่สังเกตเราก็คิดว่าบ้านเราเป็นประเทศที่ผลิตอาหารเองได้ ไม่น่าจะเดือดร้อนอะไร เดี๋ยวคอยดูเราจะได้เห็นสัญญาณเรื่อยๆ น้ำมันแพงก๊าซธรรมชาติแพง อาหารแพงก็กระทบบ้านเรา ต้นทุนการผลิตสูงสูงขึ้นเกิน 50% แล้ว ถ้าใครยังไม่รู้ตัวรวมทั้งปัญหาเงินเฟ้อถามว่ามีวิธีแก้ไหมหมอบีตอบว่าคนที่สามารถเลี้ยงดูตัวเองได้ มีหัวพอเรื่องทำเศรษฐกิจพอเพียงการใช้ปุ๋ยทำปุ๋ยเองทำเป็นกระบวนการครบวงจรทำไปเลย รับรองชีวิตรอด ถามว่าเรื่องปากท้องยังหนักกว่านี้อีกไหมหมอบีกล่าวว่านี่ก็ไม่รู้จะหนักอะไรขนาดนี้แล้วนะ วิกฤตอาหารราคาสูงปริ๊ดขนาดนี้ในรอบ 100 ปีเกิดไม่กี่ครั้งหรอก เกิดมาแล้วช่วงหนึ่งปีนี้น่ากลัวโคตรๆบอกเลย ถามว่าภัยพิบัติปีนี้จะมีไหมหมอบีกล่าวว่าภัยพิบัติปีนี้ปกติเราก็น้ำท่วมกันปกติอยู่แล้ว ถามว่าวงการไหนจะเฟื่องฟูสุดหมอบีเผยว่าวงการทำความดีตอบโจทย์ตอนนี้คนต้องการช่วยเหลือซึ่งกันและกัน มีอะไรให้ช่วยเขาพุ่งไปหาทันที ถามว่าสงกรานต์นี้ควรทำบุญยังไงให้ปากท้องเรารอดไปได้หมอบีกล่าวว่าไม่ต้องเอาเงินไปทุ่มอะไรเยอะแยะทำบุญไม่ได้แปลว่าคุณต้องเข้าวัดเข้าโบสถ์ไม่ใช่เสมอไป เป็นส่วนหนึ่งที่ดีแต่ไม่จำเป็นต้องเข้าก็ได้ ช่วงนี้โควิด -19 ไม่ต้องไป9วัด 10 วัดทำบุญทำสิ่งที่ตัวเองชื่นใจทำตัวเองให้ดีที่สุดทำงานตั้งใจที่สุดดูแลพ่อแม่ให้ดีที่สุดก็ได้บุญแล้วท่านผู้ชมล่ะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากมุมข่าวขอบคุณครับ